เดี๋ยวจะมาลองฟังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนเด้อครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวสนู ตัวขั้น125นะครับ ตัวนี้ก็เป็น หัว กาวแทงนะครับ หัวกาวแทงผมไม่รู้ว่าอันสนูตัวนี้รีวิวให้พี่น้องมึงไป นะครับ ผม นะครับ ตัวนี้ มาเบิ่งนะครับ ให้ไล่อยู่หม่องนี้ครับผม เดี๋ยวครับกล้องบ่ค่อยโฟกัสปานใดครับนี่ครับ ให้ไล่อยู่หัวเลยครับ ผมทักเข้าให้ ตัวนี้สิเป็นเขาเอิ้นว่า จังใดล่ะ บาสนูเป็นแบบแปลกๆนะครับ ผมบ่ฮู้ว่า สูตรทางใดหรือว่าอาจารย์ทางใดนะครับ ผมพอดี ผมไปเรียนอยู่บ้านเด็กน้อยอยู่บ้านมันเอา คันสนูมาให้ผมก็เลยเห็นว่ามันเป็นแปลกๆนะครับ ผมสังเกตว่าบาสนู ที่ผ้ากลางนะครับ ผมก็เป็นแบบ งามอีกแบบนึงนะครับ ผมนะตัวนี้เป็นคัน125นะครับ ผมเดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดอีกรอบเด้อครับผมเด้อ เบิ่งรายละเอียดอีกรอบเด้อครับผม อันนี้เป็นหัวกาวแทงนะครับนี่ ครับ หัวกาวแทง นะครับ พอดีผมเฮ็ดไว้แตะโดนนั่นแหละผมบ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ หัวกาวแทงใบ12มิล นะครับ ความยาวนี่62เส้น นะครับขั้น125นะครับ ผม เดี๋ยวมาลองฟังกันเบิ่งนะครับว่า มันที่ดังจังได นะครับ ผมอันนี้สิเป็นขั้นแข็งจังหน่อย นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังกันเบิ่งพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ ใบ12มิลยาว62แล้วก็ขั้น125นะครับ นี่ตัวประกบด้านล่างนะครับ ผม นี่ครับเป็นสูตรของอาจารย์ทางบ้านเพิ่นผมก็จำบ่ได้คือกัน เพราะว่าเด็กน้อยมันเอาขั้นมาให้ไหมครับ ผมก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นทางใดเดี๋ยวมาลองฟังกันเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเสียงมันสิเป็นจังได นะครับ เสียงผมแกงก่อนหน้านี้มันสิ ออกลั่นๆจักหน่อยนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าผมรีวิวให้พี่น้องลงไปเนี่ยครับมาเบิ่งเด้อ พี่น้องนี่ เดี๋ยวจะมาลองฟังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ลั่นคักเด้อพี่น้องเด้อ ใบตัวนี้มันเป็นใบพลาสติก ใบพลาสติกแท้เลยครับผม นะครับ แข็งดีนะครับ หัวกาวนะครับ คันแข็งเสียงก็เลยออกมาดีพี่น้อง นะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ